สวัสดีครับ กับผมนายขวัญ ศิริเวชพงศ์กุล ชั้นม .หก ห้องหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องภาษา ซี เบื้องต้นกันนะครับ ภาษา ซี นั้นเป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา ซี เบื้องต้น เราจะมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างในภาษา ซี นั้น ก่อนอื่นเลยเราต้องอธิบายเรื่องภาษาของคอมพิวเตอร์ และค่อยไปเรื่องของโปรแกรมกันนะครับ นี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่างการสื่อสารระหว่างคนกับคนครับ ก็เหมือนกับคนไทยคุยกับคนจีนนะครับ พูดกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องมีคนมาแปล เช่นเดียวกันกับการสื่อสารระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์ ก็คือเหมือนคนไทยคนจีนมาคุยกับคอมพิวเตอร์นั้นนะมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก มันก็ต้องใช้โปรแกรมแปลภาษาอยู่แล้วแหละ เปลี่ยนจากภาษาคนเป็นภาษาของคอมพิวเตอร์ เนี่ย เรามาดูกันเลยครับว่าคอมพิวเตอร์คืออะไร คอมพิวเตอร์นั้นน่ะ มันก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งแหละ แต่ว่ามันเข้าใจแค่ภาษาเดียว ก็คือภาษาของเครื่องของมันอ่ะ ซึ่งการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นน่ะ ก็จะมี Input ก็คือการป้อนข้อมูลเข้าไป แล้วก็การประมวลผล แล้วก็ Output ครับ ต่อมามาพูดเรื่องของภาษาเครื่องกันนะครับ ภาษาเครื่องคืออะไรหรอ ภาษาเครื่องเป็นรหัสเลขฐานสอง ก็ตัวอย่างก็มีแค่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แค่นี้แหละ มันก็จะมีแค่สองตัว แค่ศูนย์กับหนึ่งครับ แต่ภาษาที่ถูกป้อนเข้าไปในเครื่องนั้นน่ะ จะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าที่คอมพิวเตอร์เข้าใจเท่านั้นครับ นี่คือภาพตัวอย่างของขั้นตอนการทำงานของคอมพิวเตอร์ ก็ขั้นแรกก็ต้องป้อนคำสั่งเข้าไป เปลี่ยนเป็นเลขฐานสอง เปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า แล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจครับ รหัสนิโมนิกคืออะไร รหัสนิโมนิกคืออักษรภาษาอังกฤษที่ใช้แทนรหัสเลขฐานสอง ก็มนุษย์เราอ่ะเป็นพวกขี้เกียจใช่ไหม ก็ต้องพัฒนาทุกอย่างทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้ เพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นอ่ะ